เปิดหม้ออยู่ทางนี้หอมไปฮอดทางพู้นบ่น้อจ้า เพื่อนๆได้หยังกินแลงเนาะค่ะ ทางนี้ต้มปลาร้าน้ำปลาดุก เอ้า ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าค่ะ
เว้าโตด
จักหน่อย <laughs> เตรียมเครื่องเตรียมของค่ะ มื้อนี้เครื่องของเรานะคะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ หอมแดงกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็จะมีปลาร้าค่ะ ผงชูรสนะคะ แล้วก็อันใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อยนะคะ มันสิส้มอ๊วยม่วยหอมอ๊วยม่วยแซ่บๆเด้อค่ะ หรือผู้ใดบ่ใส่น้ำกระเทียมดองจะใส่เป็นอันน้ำมะขามเปียกจั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ ซอยเครื่องต่างๆค่ะ ใส่พริกหยวกนำเด้อ ผู้ใดจะใส่บักแข้งบักเขือลงไปเป็นผักก็ใส่ได้คือกันค่ะ ตามด้วยหอมรวมนะคะ เอาไว้ถ้าโรยหน้าตอนสุดท้ายนั่นล่ะค่ะ ซอยดีๆนะคะ มื้อนี้ได้ปลาดุกมานำรถพุ่มพวงนะ จัดการให้แล้วครัวเรียบร้อยนะคะ ค้างหม้อให้เดือดจ้า ใส่ตะไคร้ลงไป ตามด้วยพระเอกของเราค่ะ ปลาร้านะคะ ถ้าปลาร้าเพื่อนๆเค็มก็อย่าใส่หลาย ก็ขึ้นอยู่กับปลาร้าของเรานั่นล่ะ มื้อนี้ได้ปลาร้าปลากิเดิดนะคะ อุ้ย คุณแม่เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีกาย พอดีพอดีค่ะ หอมหอมนัวนัวนะคะ บ่เค็มจอดหลอดนะคะ มันเป็นเค็มอวยมวยพอดีพอดีค่ะ เติมผงชูรสลงไปจักหน่อยนะคะ แล้วก็เราใส่น้ำกระเทียมดองลงไปหน่อยหนึ่งพร้อมค่ะ ตามด้วยปลาดุกนะคะ ใส่ปลาดุกเรียบร้อย เตรียมอันเทเครื่องลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จัดระเบียบจักหน่อย ปิดฝาไว้จ้า บัดทีนี้ประมาณสิบห้านาทีแค่นี้ล่ะค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ สิบห้านาทีผ่านไปค่ะ ป๊าดโถ เนื้อปลาก็สุกดีแล้ว ผักก็สุกนิ่มดีแล้วค่ะ หอมฮวยฮวยอยู่ ใส่ใบมะกรูดลงไปนำเด้อค่ะ มื้อนี้ใบมะกรูดจักเสียไปไส เก็บมาแล้วหาบ่เห็นค่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำนะคะ จักไปหลงวางไว้ไสค่ะ เอาค่ะ จัดเสิร์ฟบ่ใส่ก็บ่ใส่นะคะ เครื่องต่างๆก็หอมพัดโทแล้วล่ะนะคะ <laughs> อุ้ย พู้นน่ะ แล้วเบิ่งดู น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ปรุงนัวๆแซ่บค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยที่เด็ดของเรานะคะ พริกป่นขั่วใหม่ๆหอมๆนะคะ โรยด้วยต้นหอมผักชีรวมต่างๆ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูพื้นบ้านที่เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บเกินคาด แซ่บเกินกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ เอาค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ พากันได้หยังกินแลงคอมเมนต์ไว้ให้เบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ